ส่งเสริมคนเลี้ยงควายเพื่อสุขภาพที่ดี ส่งเสริมคนอายุเยอะๆแบบสุภาพสตรีก็ไปเป็นคุณหมอนวดมีรายได้ด้วยออกกำลังกายด้วยครับผมนะครับผมว่าเป็นโครงการและนโยบายที่ดีครับนะครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภุสุคนจ้ามาพอกับพี่แลมมี ESan รีวิวจ้ามื้อนี้พี่แลมมีพาพี่พาน้องมาเบิง งานประกวดควายงามอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูจ้า อันนี้ก็จะเป็นสนาม
เพราะคนเรานี่ถ้า
กีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำภูจ้าเฮาสิพาพี่พาน้อง
ถ้าใครไม่ป่วย
ไปย่างเบิงซุ่ม
ไม่รู้จักรักษาสุขภาพหรอก
ควายจ้ามื้อนี้รู้สึกว่าซุ่มควายสิหลายหลายจ้ามื้อนี้
คือเมื่อเช้าก็เห็นพี่น้อง สุขภาพดี
ย่างไปเบิงข้างในก่อนอันนี้ก็จะเป็นของ
ก็ได้
เอ่อควายงามของคุณกุ้งนางค่ะ
ออกมากลางแจ้งได้ คล่องแคล่ว
ตอนนี้ก็
อะไรบางอย่างที่
เป็นวันที่ 14
ได้รับการตอบรับขึ้นนะครับท่าน
14 พฤษภาคมนะจ๊ะเนาะก็จะเป็นวันวันอนุรักษ์ควายไทยจ้ะเป็นวันอนุรักษ์ควายไทย อันนี้ก็จะเป็นควายเผือก เป็นควายเผือกสวยแต่ว่ายังไม่เห็นเจ้าของ แต่ว่าฟังผุ่นสิหลายอยู่ ตรงกลางสิหลายอยู่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนจ้ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศงานประกวดควายงามก็สิมีเอ่อ เหล่าบรรดาเซียนควายหลายๆหม้องนะจ๊ะเพิ่นก็สิพามาป๊าดอันนี้รู้สึกจะมาแต่ไกล
จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
มาแต่ไกลเลยเด้อจ้ะมาจาก
ปีหน้านะครับ
จังหวัดแพร่ป๊าดทิโถ
นะครับซึ่งเป็นงานประเพณีนะครับประจำจังหวัดเป็นประเพณีท้องถิ่นนะครับซึ่งเอ่อได้วางแผนไว้นะครับว่า
ป๊าดทิโถ พี่ อยากเล่นนำเพิ่นบ่
หนองประเพณีท้องถิ่นของเราจะ
สูงเม่นเหรอคะอ๋อๆๆสูงเม่น อ๋อ สูงเม่นจังหวัดแพร่ อันนี้มามากี่ตัวคะ
มาห้าตัว
มาห้าตัวเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่ให้น้องใส่ไมค์แป๊บหนึ่งเนาะมันจะได้เสียงชัดๆเนาะ
จากแพร่ครับ
มาจากแพร่นะคะมาจากอำเภอไหนนะคะ
ครับอำเภอสูงเม่นสูงเม่นครับ
อำเภอสูงเม่นนะคะ วันนี้เอามากี่ตัวคะ
เอามาทั้งหมดห้าตัวครับ
เอามาทั้งหมดห้าตัวอ่าพาชมควายงามหน่อยค่ะ ตัวแรกนี่เป็นเป็น
เอามาครับเพศเมียแม่ส่งลูกครับ
เพศเมียเหรอคะ
รุ่นแม่ส่งลูก
อ๋ออันนี้ลูกเขาเหรอคะเขาเคยประกวดไหมคะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ไม่เคยครับ ครั้งแรก
อ๋อครั้งแรก ตัวนี้เป็นลูกของอะไรคะ
ไม่ลูก ของก้าวเจริญครับ
อ๋อ มาแต่ไกลพี่น้องมาเรามาจากภาคเหนือ
ลุกไป ลุก
ภาคเหนือเดินทางมาหาหนองบัวลำภูเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไกลอยู่เดะน้องทรงกำลังอั่นอยากพักผ่อนเดะเนี่ยเนาะ
ลุก
<laughs> เอ
ตัวนี้ลูกก้าวเจริญวัยสองเดือนครับ
อสวัสดีค่ะ
ได้สองเดือน
ได้สองเดือนเหรอคะอ๋อ
ครับ
น้องเป็นลูกของอะไรนะคะ
ก้าวเจริญครับ
ก้าวเจริญเหรอคะ อ๋อ สวยมากๆเลย ตอนนี้ลักษณะเขาเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
มันอัตลักษณ์
ตัวเล็กๆน่ะ
ขวัญขวัญมันดีครับ แล้วก็เป็น
ขวัญดีเหรอคะ
ควายเล็กที่แข้งขาใหญ่ครับ
อืมค่ะ
ใหญ่เกินอายุสองเดือน
ค่ะ เขาได้พ่อดีเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่า ขอดูอีกสองสามตัวหน่อยค่ะ
ตัวนี้ขุนหลวงครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ขุนหลวง
เจ้าขุนหลวง
ครับ
เจ้าขุนหลวงนี่เอ่ออายุน้อง
สิบสี่เดือนครับ
สิบเท่าไหร่นะ
สิบสี่ครับ
สิบสี่เดือน อันนี้เราเราพาน้องมาประกวด
เป็นควาย ครับ
ครั้งแรกหรือยังไงคะ
ตัวสองสองตัวนี้มาหลายสนามแล้วครับ
อ๋อ มาหลายสนามแล้ว แล้วเคยได้รางวัลไหมคะ
ตัวนี้ได้ที่ขอนแก่นงานแรกแม่ส่งลูกได้ที่สองครับ
โอ้ได้ที่สองเหรอคะอ๋อ
ครับ
สุดยอดเลย ตอนนี้เหรอคะ
ครับ
เขาเป็นลูกของอะไรคะ
เป็นลูกของตะวันฉายไร่ภูเขียว
ลูกของลูกของตะวันฉายอ๋อ
ครับ
สวยมาก
ตัวนี้มันฐานเขาใหญ่
ๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็เอามาประกวดด้วย
ครับ ตอนนี้วันนี้ลงอีกรุ่นหนึ่งครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ประกวดหรือยังคะนี่วันนี้
ตัวนี้ยังลงวันนี้ครับ
ลงวันนี้อ๋อ
ครับน่าจะช่วงบ่าย
ค่ะ ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
แล้วเหลืออีกกี่ตัวคะนี่ ตัวนี้เหรอคะ
ตอนนี้ก้อนเงินครับ ลงไม่วานแล้วครับ ไม่ได้
อืม ค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ก้อนเงินครับ
ก้อนเงิน เจ้าก้อนเงิน เป็นลูกของอะไรคะ
เป็นลูกของเพชรภูแพงครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วอันนั้นใช่ของเราไหมคะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอีกตัวตัวเผือก
เป็น เป็นควายเผือกเหรอคะ อ๋อ มาเบิ่งควายเผือกพี่น้อง น้องเลาเอามาตั้งแต่จังหวัดแพร่
มาไกลนะครับครับ
มาไกลมาไกล
มาไกล
มาไกลเติบอยู่ จังหวัดแพร่เดินทางมาถึงนี่กี่กิโลคะ
ประมาณสี่ร้อยกิโลครับ
สี่ร้อยโลเนาะแล้วแล้วมารถอะไรคะนี่
เอารถหกล้อมาครับ
รถหกล้อ เอามาหมด
ครับประมาณชุดเดียวหมดเลย
เที่ยวเดียวเลยเหรอ
ครับ
ป๊าดทิโธใจฮักอีหลีตัวนี้เป็นลูกของอะไรคะ
เป็นของวูดดี้ครับ
อืมค่ะ
เจ้าวูดดี้
ค่ะ
นี่เป็นควายเผือก
ตัวนี้ก็จะเอาประกวดด้วยใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ประกวดไม่วานครับ
ประ
ไม่ไม่ได้ครับ
ได้ อ๋อ ไม่ได้ค่ะ น่าจะนำเลี้ยงยังไม่ถึง
ครับอายุเล็ก
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อายุเล็กกว่าเพื่อนครับ
อ๋อ ตัวเล็กกว่าเพื่อน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสนามหน้าก็ยังมีแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาวันนี้เราขอบคุณอ่าฟาร์มเลยนะคะ
ชัยลงค์
ชัยณรงค์อยู่จังหวัดแพร่นะคะ วันนี้ก็น้องก็นำควายมาประกวดไกลมากๆเลยอาวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
รางวัลชนะเลิศครับ
อ๋อ
รุ่นยี่สิบถึงยี่สิบสองเดือน
ค่ะ
อันนี้ อันนี้รุ่นคลาสนี่ยัง
อ๋อ
สิบแปดถึงยี่สิบ
อันนี้เป็นรางวัลของน้องควายเผือกนะคะน้องควายเผือกตัวนี้ชื่อว่าหยังค่ะ
สี่เดือน แม่นครับ น้องทองคำครับ
น้องทองคำมาจากจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะอำเภอโกสุมพิสัยใกล้ๆเมืองขอนแก่นตัวนี้แหม
ครับ แม่นครับ ใกล้ๆขอนแก่นนี่แหละครับ
ใกล้ๆเมืองขอนแก่นน้องเป็นเพศ
เส้นโกสุมท่าพระครับ
น้องเป็นเพศอะไรคะ
เพศเมียครับ
เพศเมียอ๋อ
น้องเป็นเพศ
ประกวดรุ่นไหนคะ
รุ่นยี่สิบถึงยี่สิบสองเดือนครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบสองเดือน น้องเป็นลูกของหยังคะ
ลูกของพ่อคำแพงครับ
พ่อคำแพง โอ้ น้องสวยมาก ๆ เลยป๊าดเต็มดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สวยมาก ๆ เลย ผิวสีชมพูอองตองงามงาม
ได้สิบเก้าจะเข้านี้ วันที่ยี่สิบเก้านี่ก็ได้ยี่ครบเต็มยี่สิบเดือนครับ
อ๋อ ได้สิบได้สิบเก้าสิเข้ายี่สิบเดือน
ครับ
สวยมากเลยค่ะ อันนี้เราเลี้ยงจั่งใดค่ะ คือได้ควายงามกะด้อกะเดี้ยแท้
อ่า แม่เขาก็เป็นแม่ธรรมดาสูงร้อยสี่สิบหน่อยหน่อยนี่แหละครับ
จ้ะพ่อเดะค่ะ
ก็คอกบ้านบ้านนี่แหละครับ
ค่ะ โอ้
เขาพันธุกรรมเขาดีมาตั้งแต่เกิดเลย
ติโอ
เขาใหญ่ตั้งแต่เกิดก็เลยลองเอาไปสนามเบิ่ง
้ จ้ะ
เข้าสนามร้อยเอ็ดครับ สนามแรกครับ
อ๋อ
เออ สนามกาฬสินธุ์สนามแรกครับ ตอนนั้นอายุเก้าเดือน
อ๋อ
ก็เลยไปเรื่อยเรื่อยครับ
ค่ะ จ้ะก็ได้ได้รางวัลมา
ได้ ได้อยู่ร้อยเอ็ดหนึ่งรางวัลครับ แล้วก็ไปอุดรก็ได้ครับ แล้วก็มาได้อยู่นี่อีกครับ
โอ้ โอ้อยู่นี่ก็ได้พร้อมได้มื้อวานนี่สดๆใหม่ๆจ้ะ
ครับได้เมื่อวานนี้ครับ
ได้ที่ใดก่อค่ะ
ได้ที่หนึ่งครับ
ได้ที่หนึ่งเลยติป๊าดทิโธ่
ครับ ที่หนึ่งในรุ่นครับ
แล้วน้อง
นี่รอรอ รอรุ่น รอลงคลาสแล้วก็ถ้าผ่านรุ่นคลาสได้ก็เข้าแกรนด์แชมป์
โอ้มื้อนี้มื้อนี้ต้องรออีกแม่นบ่
แต่เพิ่นก็เข้ารอบ แม่นครับ แต่เพิ่นก็เข้าแกรนด์แชมป์หลายรอบแล้ว แต่ว่าเพิ่นอายุยังน้อยครับ
ติ
ยังสู้รุ่น เอามาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวแข็งๆเลยตัวเนี่ย
อยู่ที่ฟาร์มก็ประมาณสามสิบกว่าตัวนี่ล่ะครับ
โอ้ ค่ะ อยู่โกสุมพิสัย สุดยอดเลยค่ะ
บ่ได้แบบเอาคัดแบบ อ่า เราผลิตเองครับ เราบ่ได้ไปนำเข้ามาครับ
อ๋อเราเลี้ยงแบบบ้านๆแม่นบ่
เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยแม่นครับ เลี้ยงแบบบ้านบ้าน
อืม พี่น้องจ๋าเราเลี้ยงแบบบ้านๆเราก็สามารถเฮ็ดให้ควายเรามาประกวดแล้วก็ชนะได้เนาะจ้ะ
แม่นครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของพี่น้องป้องปายเราที่แบบ
ครับ
เอ่อ ทุนอาจสิน้อยแหน่แต่ว่าเลี้ยงด้วยใจรักเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับ
เอาขอให้
นี่เน้นใจรักอย่างเดียวครับ
จ้ะน้องอายุเท่าใดล่ะคะ
นี่แหละครับ
บ่น้องนี่แหม
ผมยี่สิบสามปีครับ
23 ปี ถือว่าเป็นวัยรุ่นสร้างโตเด้อพี่น้องจ้ะอายุยังน้อย แต่ว่ารู้สึกว่าน้องเขาจะมีความแบบเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งจั่งซี้แหมจ้ะเอาขอให้สู้ๆเด้อค่ะ แล้วก็ได้รางวัลกลับบ้านเราค่ะขอบคุณมากค่ะจ้าพี่น้องจ๋ามาพ้อความน่ารักของน้องๆบ่รู้ว่าสิแม่นเจ้าของควายบ่สวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่ขอเล่นด้วยหน่อยนะ อันนี้ควายหนูเหรอลูก ควายใครเนี่ย ควายบักหลาบ่ <laughs> พูดพูดอีสานหรือพูดอ่านไทยเนี่ยฮะเล่นน้ำเนี่ย มาแต่ไสครับอุ้ยขี้ตมหลาย มาแต่ไสเนี่ยครับ
จากปั๊มปตทครับ
อยู่ไสค่ะ
อยู่นี่นะครับปั๊มน้ำมือ
อ๋ออยู่หนองบัวลำภูนี่ติค่ะให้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 พี่สัมภาษณ์นำแหน่ได้บ่จ้ะเดี๋ยวเด้อขออนุญาตปิดไมค์อันเป็นจั่งใดกับน้องสองคนนี่ค่ะ
บอครับ
เป็น <laughs> เป็นพ่อเลาเนี่ย เอ้าขออนุญาตแหน่ค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์แหน่มื้อนี้เอามาจักโต
หกครับ
ติค่ะ เอาอันเอาไอ้ไมค์ให้พี่นำแหน่โอเคค่ะ น้องน้องสองคนนี่เป็นลูกชายติค่ะ
แมนครับ
อ๋อ อันพอดีเห็นน้องเขาอั่นอยู่กับควายแบบท่าทางแบบว่าคล่องแคล่วแหมค่ะ
สนิทครับ
มีมีตัวใดมาแหน่ค่ะมื้อเนี่ย
มีไอเดน ไอดีเซล
ค่ะ ตัวนั้นชื่อเด่นอ่าพ่อตัวนั้นชื่อเด่น
ไอดีเซลครับ
ตัวใหญ่ๆชื่อหยังค่ะ
เดนครับ
ชื่อเด่น อ๋อ ตัวนี้ชื่อเจ้าเด่น เจ้าเด่นนี่เป็นควายสูงเท่าใดคะ เคยได้รางวัลบ่ค่ะ
ได้ครับ ไอผมมาแทนน้องมัน
เอาติ
ไอ น้องมันบ่สบายเลยได้เขามาแทะไปเลี้ยงแทนครับ แต่ก่อนน้องจะเป็นมาเลี้ยง
โอ้ จ้ะจ้ะอยู่หนองบัวลำภูนี่มีแต่ควายตัวงามๆเนาะอันนี้เราเลี้ยงจั่งใดคะเนี่ยเลี้ยงแบบ
ครับ ก็เลี้ยงเป็นปกตินะครับ มันคือไว้ปกตินะครับ
เลี้ยงแบบประณีตบ่หรือว่าเลี้ยงแบบบ้านๆเรานี่ล่ะ
เลี้ยงแบบบ้านๆนี่นะครับแต่ว่าอาบน้ำดูแลเอา
อ๋อ จ้ะเฮ็ดจั่งใดควายจั่งค่อยใหญ่จั่งซี้ค่ะ มีวิธีบอกน้องๆพี่น้องเราบ่
ไอ้ตัวนี้ต้องเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันครับ
เราเลี้ยงจั่งใด ติ
พ่อซื้อขุนเขาครับ
อ๋อ
แม่ทองใบ
แม่ทองใบ พ่อเจ้าขุนเขา เอาเอาวัดความรอกันแล้ว วัดความรอกันแล้ว บักหล่าเลี้ยงตัวใดลูกจูงตัวใดเป็นแหน่จูงตัวใดเป็นแหน่บ่ซุโตเลยติป๊าดคือเก่งแท้เอาพาไปเบิ่งพาพาพาไปเบิ่งอีกสองสามตัวแหน่น้องชื่อหยังแหน่น้องควายน่ะรู้จักบ่
อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
อะทกทกทกฮะเร็วๆพาแม่ไปเบิ่งแหน่เอาตัวควายน้องควายชื่อหยังแหน่ครับอะ
ไหนบอกได้ชื่อยังไง
อันนี้ชื่อสีเดช
ตัว อันนี้ชื่อสีเดชอันนี้ชื่อสีเดชอา
ดีเดชเอาชัดๆยังไง
ตัวนี้ชื่อหยังครับ
อันนี้ชื่อชวา
น้องชบา น้องชบาเป็นเพศหยังครับ
เมีย
เป็นเพศเมีย บักหล่าจูงน้องควายไปเลี้ยงเป็นบ่เนี่ย
เป็น
จูงไปเป็นอยู่ติโอ้ เป็นพี่น้องกันบ่เนี่ยสองคนเนี่ย
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน <laughs> อันน้องเอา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 หญ้าให้ควายเบิ่งดูลูกเฮ็ดจั่งใดวิธีเอาหญ้าให้ควายเฮ็ดจั่งใดเกาะเรายัดหม้องใดเอาพ่อมาดูฝั่งนี้เฮ็ดจั่งใดลูกเฮ็ดจั่งใดโอเค โอ้มีการจับปากพร้อมพ่อมาดูน้องทำคล่องแคล่วมาก มีการจับปากควายก็เป็น
ยัดปากกระเป็น
เออยัดใส่ปากก็เป็นแหม
ดีวะในไหนไม่เห็นดี
เฮ็ดจั่งซี้ติลูก แล้วน้องควายเขาสิเคี้ยวโดนบ่
จะดู
แล้วแล้วแล้วเนาะเราจะเอาใส่ตอนไหนอีกได้บัดเนี่ย เขากินหมดหรือยังเนี่ย
อาหารนั้นเป็นอาหารว่าดีๆที่ละ
น้องเขินเขินกล้องมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศน่ารักๆของเอ่อน้องๆเนาะจ้ะเนาะน้องๆเอ่อถือว่าเป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ที่แบบว่าพ่อแม่พาเลี้ยงควายแล้วก็
เฮ็ดอีก เอาอีกเอาอีก
ผูกพันกับควายแล้วก็มื้อนี้พาควายมาประกวดจ้ะเอาเอาบักหล่าให้ควายกินหญ้าเด้อลูก นี่
เอา
นี่
เฮ้ยหลักกันเลยสีลมตาย
เออนี่เอาเอาไหมเอาไหม
อ่ะทำไม
เอาไหมเด้อลูกเอาไหมเด้ออืมอ่าวิธี
อะไรสิ
วิธีวิธีการป้อนอาหารให้น้องควาย จับปากขึ้น แล้วก็ยัดเข้าไปเลย
น้องควายก็เจียว
น้องควายก็เคี้ยวแบบน่ารักมาก น้องควายเบอร์สามเก้าสามนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใบหวยเด้อแต่ว่าน้องเบอร์สามเก้าสาม
อันนี้เพิ่นมาจากฟาร์มไหน
มาจาก มาจากหนองบัวลำภู
แม่นครับกิจเจริญฟาร์ม
อ๋อ กิจเจริญฟาร์มอยู่อำเภอเมืองนี่บ่ค่ะ
ครับอำเภอเมือง
อ๋ออยู่ตำบลใดค่ะ
มันบอก ตำบล
ตำบลหนองบัว อ้าววันนี้ขอบคุณน้องๆมาก ๆ ครับ ที่แบบพาพี่ๆเขามาชมความน่ารักในการป้อนอาหารให้น้องควาย ซึ่งเป็นภาพหายากเดะพ่อแม่นบ่เด็กน้อยซุมื้อนี้รู้สึกว่าสิบ่ค่อยรู้จักงัวควายแล้วเดะ
ไว้ย่านแล้ว
เห็นควายแล้วก็ย้านเคยเห็นแต่ในหนังสือกับในอั่นวิดีโอแม่นบ่
ให้
นี่
ไอ้ไอ้ก่อนวันหยุดเอามาเล่นน้ำบอกล้าให้กับไก่แต่นี่ปิดเทอมบัดนี้เลยลึง
จ้ะ เลยลึงกับควายแม่นบ่จ้ะอ๋อ
ลึงเลยว่าซุมื้อนี้ก็ขึ้นที่แทบทุกโตแล้วเดี๋ยวนี้
จ้ะขออนุญาตชมน้องควายหน่อยนะคะ น้องควายมาจากโนนคูนฟาร์มจ้ะควายงามเมืองหนองบัวลำภูค่ะมื้อนี้หนุ่มหล่อมากับแม่ติครับอืมน้องควายชื่อหยังครับเนี่ย น้องควายชื่อตามป้ายเลยติเพชรโนนคูนโอ้เพชรโนนคูนนี่เป็นลูกของพ่อเพชรทองคำแม่ทองดี ควายเรา ควายเราเก่าของหนองบัวลำภูแม่นบ่โอ้แข้งขาเรางามงามจ้ะเลาสูงเท่าใดค่ะ
บ่ได้วัดโดด
บ่ได้วัดโดนแล้วแม่นบ่เคยได้เคยได้อั่นรางวัลบ่ค่ะ
ได้มันหลายแล้วครับ
ติได้จักรางวัลแล้วค่ะจื่อได้บ่ประมาณ
นับ
นับบ่ถ้วน <laughs> ให้ว่านับบ่ถ้วนเนาะแล้วบ่แบบบ่จื่อเอาจั่งซี้นะพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ดีดีจ้ะมื้อนี้มาประกวดได้จั่งใดคะเนี่ย
เอามาประกวด
โอ้นึกว่าเอามาโชว์มันตัวใหญ่หลายจักจักปีแล้วค่ะเนี่ย
เดือนหน้าก็เข้าสี่แล้วนี่
เดือนหน้าจะเข้าสี่ปีเนาะโอ้อันนี้มีน้ำเชื้อแบ่งจำหน่ายบ่ค่ะ
บ่
ติแล้วเพิ่นทับจั่งใดคะเนี่ย
ครับพันห้า
เราแก่ไปแก่มาหรือว่าตัวเมียแก่มาหาเรา
เอาตัวแม่มาครับ
ตัวแม่เอามาแม่นบ่ค่ะ อยู่ตำบลป่าไม้งามอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ไปทางใดคะตำบลป่าไม้งาม
เนี่ยครับ
ไปทางหนองโนนสังนี่บ่
ลอสุริยะ
เลาะศรีบุญเรืองนี่ติเรามาเบิ่งควายเผือกงามๆอีกตัวหนึ่งจ้าสวัสดีค่ะ ขออนุญาต ชมควายงามหน่อยเด้อจ้ามาจากโตค่ะ
ตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวมาแต่
หน้ากลาง
อำเภอ นากลางเนาะจ้าเนาะนากลางนี่มีควายหลายฟาร์มบ่ค่ะ
หลายอยู่ครับฟาร์มบุญเกิดฟาร์มใหญ่ครับของหมอโอ
อ๋อ ขอขออนุญาตจับอันนี้ให้แหน่ค่ะน้องน้องชื่อหยังค่ะน้องควาย
ขอพายเงินครับ เจ้าพายเงิน
เจ้าพลายเงินเป็นเพศ
เป็นเพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้นะค่ะจักปีจักเดือนแล้วค่ะ
สี่ปีกว่าครับ
อ๋อมื้อนี้เราเอามา
เอามาโชว์ครับเอามาประกวดพร้อมครับ
เอามาโชว์ อ๋อประกวดพร้อม
ครับรุ่นยักษ์ครับประกวด
ติค่ะ อันนี้เขาเอิ้นรุ่นอิหยังคะเวลาเราประกวด
กล้วยเผือก รุ่น รุ่นยักษ์เหรอครับอายุกายสี่สิบแปดเดือน
รุ่นยักษ์เลยติ อ๋อ
ก็คือลงรุ่นใหญ่เลยครับรุ่นยักษ์กล้วยเผือกยักษ์
ติค่ะ แล้วน้องควายเรานี่ได้รางวัลหลายสนามบ่ค่ะ
ประกวดทุกรางวัลครับติดหนึ่งในสามตลอดครับเก้าสนามแล้วครับ
ติ โอ้ค่ะ
มีถ้วยครับ
เคยไปนำต่างจังหวัดอยู่แม่นบ่ค่ะอืม
ไปครับขอนแก่นไปครับขอนแก่น
อ๋อ
หนองคายส่วนมากไม่ได้ไปทางไกลครับ
ค่ะ ไปใกล้ๆนี่แม่นบ่ค่ะ
ครับไปไกลๆครับเพราะว่า
แล้ว อั่น น้องควายนี่เราผสมแบบใดคะ
รับผสมจริงครับ
อืม
พวงมาลัยไหมครับไอ้
ครับ
ภูละห้าสิบบาทครับผ่านการปลูกเสกของเขาครับ
เอาคู่ คู่หนึ่งครับ
ของส่วนกลางเลยนี่
เออ
ครับครับ
ผมบริมาขายพวงมาลัยนี่
เอามี มีพวงมาลัย อั่น
ครับ
นั่นพร้อม
เอาเถอะเงินไหนนะ
ตารักตารัก
เอาใส่เขาถ่ายรูปเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้หนองบัวลำพู
คือสิเป็นตารักเนาะ
ห้าสิบบาท
เราบ้านกุดแฮ
เออ
ครับ
มนกุดแฮ
หน้ากลางครับจากหน้ากลาง
จากนากลาง
ครับ
จ้ะ
พ่อพายแก้ว
อ๋อ เลาเป็นลูกของเจ้าพลายแก้วติค่ะ
ครับ
ปู่เลาสิเป็นแสนอุทัย
ปูแสนอุทัยครับ แมนครับสาย
ญ้อนเลางามล่ะเนาะ
ค่อยสายอุทัยครับ
อ๋อ เป็นควายสายอุทัย
ครับ
จ้ะ ตัวนี้นี่สูงเท่าใดเกาะค่ะ
สูงร้อยหกสิบห้าครับตอนนี้
ร้อยหกสิบห้าจ้ะ
ตอนนี้ร้อยหกสิบห้าครับ
ผิวเลาสวยดีดีเนาะ แข้งขาเลาก็ดีดีเนาะจ้ะเนาะ เลาให้ลูกดีบ่ค่ะ
ครับ ผลงานก็ออกมาดีครับตอนนี้
ส่วน
แข้งขาใหญ่คือพอเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ส่วนมากลูกเลาสิเป็นเพศหยังค่ะ
เพศ เพศเมียครับ
อื
เพศ
ม ค่ะ
เป็นเพศเมียแต่ว่าตอนอยู่คอกนี่มีผลงานเป็นตัวผู้ครับ
ค่ะ
แข้งขาสูงเลยครับ
ค่ะ
แม่น้อยๆครับ แต่ว่าทรงลูกทรงลูกดีสูงครับ
อื
ผลงานดีอยู่ครับ
มค่ะ ค่ะ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ เราเลี้ยงควายแต่น้อยเท่าใหญ่เลยบ่ค่ะ หรือจั่งใด
บ่ครับเอ่อเพิ่งเลี้ยงครับเพิ่งเลี้ยงมาสองสามสี่ห้าปีนี่ครับ
หรือ ติค่ะ อ๋อ ค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะหลังจากที่เราพลิกผันมาเลี้ยงควายแล้ว
ครับ ตามกระแสครับแต่คือช่วงนี้ก็ราคาก็บ่ค่อยดีแต่ว่าก็
อืม
ก็คืออดทนครับอดทนเลย
ตลาดบนนี่ราคาเป็นจั่งใดแหน่คะ
ส่วนมากมีแต่ควายเนื้อครับนำนำตลาด
อืม
แต่ส่วนมากถ้าถ้าเราเลี้ยงดีก็มีราคาครับควายควายงามนี่
ค่ะ
ตามที่เห็นนะครับนี่น้อยๆเนี่ยก็มีเป็นหลักแสนครับ
อืม ค่ะ เห็นเพิ่นส่งกันหลักแสนหลักล้านเนาะตาซอนตาสะออน
ครับ อ่าน้อยๆส่ำนี้ก็เป็นล้านก็มีครับ
เออจ้ะ
เพราะว่า พันธุกรรมครับ พันธุกรรมกับการเลี้ยงดูกับความ
อืม ของเรา เราเลี้ยงจั่งใดแหน่ค่ะอยู่ฟาร์ม
เลี้ยงแบบธรรมดาครับเลี้ยงคอกบ้านๆครับเราพัฒนาค่อยๆพัฒนาเอา
อืมให้กินจั่งใดคะ กินอยู่จั่งใด
กิน หญ้าธรรมดาแหละครับเกี่ยวหญ้าก็ปลูกหญ้า
อ๋อ ค่ะ นอนน้ำจั่งใดคะบัดนี้
ครับก็คืออาบน้ำครับ
อืม
ส่วนมากบ่ให้อาบน้ำเองเพราะว่ามันเพิ่นควายนี่มักเล่นตมเนาะครับเนาะควายสิเพิ่นสิมักเล่นตมหะห่านดินมันสกปรกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เอ้เขาเขารักอาบน้ำเข้าซองอย่างดีครับ
อ๋อ เราก็อาบน้ำถูให้อย่างดีเลยติค่ะ
ครับอาบน้ำแชมพูครับ
อืม
ควายเผือกต้องอาบน้ำแชมพู
เราใช้แชมพูบ่
ครับใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
คันใช้แชมพูครับเบิ่งสังเกตครับ สีผิวขนมันสิงามครับ
ค่ะ ผิวสวยค่ะผิวสวยดีดีค่ะ
ครับแม่น
เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณนะคะ วิ วิวัฒน์ฟาร์มอยู่อำเภอนากลาง
ครับ
หนองบัวลำภู ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ มื้อนี้เอามาจักโตค่ะ
ออกมาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาต
ครับผม ครับมาซอยงานครับ
โอ้ พี่ พี่พากันอยู่ไสค่ะ
อยู่วังสะพุงครับ
วังสะพุงเมืองเลยติ
ครับผม
โอ้ ทางเดียวกันตั่วเนี่ย หนูอยู่ หนูอยู่ขอนแก่นพู้นล่ะ
อ๋อครับ
อยู่ทางเดียวกันจ้ะ
ทางเดียวกันก็อ้อมไปได้เก่าละ
อ้อมไป จ้ะ
อ้อมไปได้เก่า
มื้อนี้เราเอามาเพศหยังค่ะ
เอามาประกวดครับ
เอามาประกวดเนาะจ้ะ น้องเคยไปประกวดไสบ่ค่ะ
อ่าไม่แต่ไอ้ลงภายในบ่เนี่ย
อ๋อ
ภายในภายในเนาะ
ภาย ภายในไสค่ะ
ภายในหนองบัวครับ
โอ้ จ้ะ มื้อนี้ก็เอาเลา เอามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อืม เห็นกำลังยัดหญ้ากำลังกินเป็นตาแซ่บซั้นดอกว่า
อ่าลงแดด
อายุไม่เกินสองปีครับ
อายุไม่เกินสองปี
ยี่สิบยี่สิบเดือนไม่เกินยี่สิบสี่เดือน
โอ้จ้ะน้องเคยได้รางวัลบ่ค่ะ
บ่ครับ
อืม
ยังครับบ่เคย
เอามาม่วนๆนี่ล่ะเนาะ
ครับเอามา
จ้ะ
ซอยเพิ่
ร่วม
เอา
นครับ
มาร่วมมานั่นกันครับ
มาซอยกันจ้ะมื้อนี้มื้อนี้เขาประกวดบ่ค่ะ
ใกล้บ้าน เข้าครับเข้า
อืม วันนี้เขามีประกวดทั้งควายเผือกควายดำบ่หรือเขา
ไอ้เพศผู้
เพศผู้เหรอ อ๋อวันนี้เขามีเพศผู้
เพศผู้ครับอ่า
เมื่อวานนี้บ่ได้มา
เมื่อวานนี้ตัวเมียเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
ค่ะ
ว่านเพศเมียทุกรุ่นเมื่อนี้เพศผู้ทุกรุ่น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เอามาจากโตครับผม
มาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียว
ครับ
อ๋อเด้าอยู่อั่นอยู่ฟาร์มมีหลายบ่ควาย
ก็มีอยู่ครับ
อืม พี่อยู่วังสะพุงฟาร์มพี่อยู่ไสค่ะ
อยู่บ้านเมืองแบงครับ
เวลาเวลาไปวังสะพุงมันสิไปทางใดซ้ายหรือ
บ้านเมืองแบง
รอเอราวัณนี้
ขวา
เอาอ่าเลาะเอราวัณ
รอเอราวัณ
โอ้เอเอราวัณติค่ะ
นะครับ ครับ
อ๋อ
เลยเอราวัณไปกับแม่นแล้วครับเมืองแบง
อ๋อเราต้องขี่ไปทางพีเนาะนาวังแม่นบ่
ไปตัวมัน
อา
มันมีพอพัดดังเด้อยู่หันเจตัวหนึ่ง
ของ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 เลานี่ติอ๋อชื่อหยังค่ะ
พอพัดของเสียแล้ว มีพอพันดังเลยครับอยู่
เอ่อ เอ่อ มีบุญครับ
มีบุญเจ้ามีบุญห่าได้แวะไปเล่นทางพู้น
ครับยินดีครับยินดี
เคยไปเล่นนำอั่นฟาร์มหยังเกาะรึของเจ๊ต่ายเจ๊ต่ายสายลุยน่ะ
เป็นไงเอก
พญาเอกอินเตอร์
อ๋ออีก
เอก
ฟาร์ม
อ๋อ ของผมจะอยู่คนละฝั่งครับ
อินเตอร์
ติค่ะของของเลาอยู่
อ่า ผมอยู่ผมจะอยู่
เลี้ยว
ฝั่งนี้
ฝั่งซ้าย
ขวาของเสียแล้วเลี้ยวซ้าย
อาของผมจะอยู่ฝั่งซ้ายสี่แยกเอราวัณก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อของของเจ๊ต่ายสิเลี้ยวไปทางนี้
ครับผมเลี้ยวขวา
ของพี่สิไปทางนี้อ๋อจ้ะ
ครับ
อยู่หันเพิ่นมีพอพันธุ์ดังตัวหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
น้องถามไปว่าเป็นลูกของตัวใด
เป็นลูกของหยังคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกคชสารกับแม่นุ่นครับ
อ๋อลูกแม่นุ่น
แม่นุ่นกำนันโพด
โคชสารเป็นควายกำนันโพสครับ
อ่ามีศักดิ์เป็นน้องเจ้าแสนลุงยูน
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าคนละพ่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นแม่เดียวกัน
ค่ะ ของพี่เลาป้อนหญ้าเป็นตานั่นดีดี เป็นตาควายใหญ่ดีดี <laughs> เอามื้อนี้เราก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่
ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจากไหนกันคะ
อุทัยธานีค่ะ
อุทัยธานีเหรอคะ อ๋อ มากันน้องควายมากี่ตัวคะ
สองตัวค่ะ
มาสองตัวตัวไหนบ้างคะ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ใช่ ชื่อก้านกล้วยค่ะ
ชื่อน้องก้านกล้วยนน้องก้านกล้วยนี่ได้รางวัลไหมคะ
ใช่ ยังเพิ่งแข่งกำลังแข่งวันนี้ค่ะแต่ว่าน้องอ่าดาวประกายแข่งเมื่อวานได้ที่สอง
อ๋อเพิ่งมาวันนี้ ได้ที่สองของของรุ่นไหนคะ
ในรุ่น อ่ายี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเดือน
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเดือน น้องชื่ออะไรนะ
ดาวประกายค่ะ
ดาวประกาย
พ่อฟ้าประทาน
อ๋อ พ่อฟ้าประทานของเสี่ยบินเหรอคะ
เสี่ยบินใช่ค่ะ ของพี่บินบารบือ
อ๋อ สวยมากเลยสวย
ขอบคุณค่ะ
สวยเหมือนพ่อเลยค่ะ <laughs> วันนี้เอามาสองตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ประมาณสองตัว
แล้วแล้วตัวนี้จะประกวดวันนี้เหรอคะ
ผู้ประกวดวันนี้ค่ะ น้องอยู่ในรุ่นสิบแปดถึงยี่สิบค่ะยี่สิบเดือน
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังรอยังไม่ได้เข้าใช่ไหมคะ
เพราะว่าตอนนี้เผือกแข่งเผือก
อ๋อ แข่งเจ้าเผือกอยู่
เผือกเสร็จแล้วก็มารุ่นน้อง ใช่
อ๋อค่ะ
เล็กสุด
ค่ะอาขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งควายงามตัวนี้อีกตัวหนึ่งจ้ะงามงามเดี๋ยวน้องเรากำลังจูงออกมาให้เบิ่ง อืม แล้วเป็นลูกของหยังก่อค่ะ
สร้างอุดรครับพ่อพ่อพ่อแล้วสิอยุเต้นพุ่นครับ
สร้างอุดร
มุมพุ่นเลย
อยู่ไส
พ่ออยู่พุ่นครับ
ติโอ้จ้ะ
แมนครับ พ่อนี่สูงใหญ่ครับ
จ้ะเลาสูงเท่าใดคะเนี่ย
อันนี้ร้อยห้าสิบกว่า
150กว่า ควายมาแต่ไสค่ะ ควายมาแต่ไสเนี่ย
อันนี้มาจากสารคาม
มาจากสารคามป๊าด
ก็มาจากฟาร์มพวกผมเนี่ย
ติ
ครับ
เอ้าเดี๋ยว อันจั่งใดค่อยได้ว่ามาแต่ฟาร์มเพิ่นจั่งใดมาจั่งใดเนี่ยเว้าสู่ฟังแหน่ควายตัวเนี่ย
คือซื้อมาจากอ้ายแล้วนี่
โอ้ซื้อมาจากอ้าย
ที่แรกอยู่อุดร
จ้ะบัดนี้จั่งใดค่อยได้ไปอยู่สารคาม
เสียแซกก็เลยซื้อมา
โอ้ค่ะเลาชื่อหยัง
ก็สนใจน้องน้องงามซื้อสร้างครับ
จ้ะ
สร้างเก้าสยาม
โอ้จ้ะงามคักเนาะเลาสูงเท่าใดค่ะ
ร้อยห้าสิบประมาณห้าสิบห้าห้าสิบหก
อ๋อ อันนี้ประกวดรุ่นใดค่ะ
รุ่นควายยักษ์ครับ
โอ้ รุ่นควายยักษ์ สูงใหญ่อีหลีสูงใหญ่ยาวงามจ้ะ อัตลักษณ์ดีอีหลี
การอีกห้าหกปีก็สิใหญ่กว่านี้อันนี้สามปี
ป๊าดที่โธ่ ค่ะ สวยมาก สวยมาก
ประมาณห้าห้าปีหกปีก็สิ
ค่ะ
ซ้ำพอเราเลย
อืม
พ่อนี่ร้อยเจ็ดสิบหก
ค่ะ น้องควายได้รางวัลอิหยังเนี่ยค่ะ
เคยได้ล่าสุดนี่อยู่ขอนแก่นครับ แกนแซมหนึ่งถ้วย
อ๋อ ติตัวนี้เลยติค่ะ
ได้ที่หนึ่งเลยครับ
ป๊าดที่โธ่
ตัวนี้เลย น้ำมันดาสี่สิบห้าสิบตัวเพิ่นลุยได้ที่หนึ่ง
อืมเพิ่นก็ผ่านรอบเลยแม่นบ่
แมนครับ
อ๋อ แสดงว่างามคักงามคัก เอ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาชมควายงามอีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ปิดท้ายคลิปเท่านี้ก่อนจ้ะมื้อนี้พี่แหลมก็พาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อควายงามเดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า